กำลังจะมาเอาต่อ
ฟังของคุณหวานเด้อ ตอนนั้นมันกำลังเงินเป็นยังไง หนาคือขี้
<laughs> อยากออกกองอยู่ <laughs> อันนี้เขาต้องปิดไฟเป็นบ่อันนี้แล้ว
ปิดไฟเปิดไฟเดียว แล้วก็คันคันย่ำบนก็คือต้องปิดไฟ เปิดไฟมาหาหมดเลยนะ
อันนี้ก็มาเฮ้ย
ฮะ
รถใส่กล่องไหนไหน
หายแล้วมึง ตดตดนะบอกมึง ขึ้นไปไม่ขึ้นดีๆเลย
ถึง
บ่ได้ขึ้น
ถึงถึงกูเนี่ยล้างเลย ไม่คือ
เปิดไฟเดียวอันไฟบ่ต้องเปิดเด้อคันเขาลดปุ๊บหามเปิด
เออคุณปิดไฟพากันดับไฟมาเลย
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยสู้ได้วะ นี่ไปแล้วมา
บินตามไฟเลย
มันไปเขาไปเลย
อืม
เต็มนี่ห้างอย่างเต็ม พวกเจ้าเขามันตายหรอกเขามันฮิตไป เขามันฮิตห้างไปเต็มไม่ทีนะลูกเต็มห้าง
โอ้เป็นทางลงวะน่ะมันมันมันก่อสองอันนี่
แปะไปทางลงมาแปะ
มันก่อสองอันนี่
มันทางลงนี่
เออมันงานงานล้างน้ำเดี๋ยวนี้
ไปไป มีดทุกวันบ้านบอก ทางลงงานเขาเลยนี่ มันเป็นยาง มันเป็นยาง ปลามันเป็นยาง
เฮ้ยเขาเห็นไกลๆเขาว่าพี่พงนี่นี่
นอนตายหมดแล้วข้างใน แปะรอบนอกแปะรอบ รอบนอกแปะรอบนอกเออ
เขย่าเขย่าห้างมึง
ลูกเต็มเลย
นี่เรียกกระลางนี่
อะ
เรียบเลยนะ
ในห้างเหลียวไปแล้ว
ปวดตัวอ่อนแห้งว่ะ
ก่อนมันเต็มห้างเนาะ
น้ำมันใส่น้ำมันไหลไปเลย เขาเข้าใหม่เบื่อแล้ววะ
โอ้ไม่ดอกเงินหนามปะนี่
ไม่หรอก มันเห็นกลางห้างกลางใหม่วะ ตัวแปรตัว สู้เก็บห้างเอา สู้สู้สู้เลยสู้เลยสู้เลย สู้เก็บห้างเอา เออสู้สู้เลยสู้เลย สู้เก็บห้างเอา ตายไปแล้ว ห้างเต็มไปเลยวะ
ทำไมเขาเว้ย
ไม่หรอก
เดี๋ยวกระดับ
สู้ดีสู้สู้สู้ดีดี เออสู้สู้อย่าเล่ากันเลย
เออลดแล้วลดแล้ว
ยกไปเก็บยก
เอาว่าได้เครียดบ่พักบ่พักไปได้บ่เนี่ยก็ได้
ยังมีราดิ
เมียจมมาหาเครียดบ่พักไปได้เครียดไอ้หัวยังตีหัวเนาะมึงจะจื้อป่ะ
พอเต๋า บอกว่าคนเก่งด้วยเนี่ย
ก็จะไปรับลูกเขาไปวะเขาจะแกะอันนี้ช่วย
มึงก็ไปคนเดียววะมึงให้เมียไปไหนบ่เนี่ยอุ้ยเมียบ่เคยเครียดเนี่ย
เออเออเขาไปนำดีกว่าบอกเดี๋ยวเขา
ออกแม่
มาแป๊บนึง
ก็บังกล่องเหรอเป็นไงนี่แม่
แล้วไปหาที่ละ
แกตัวกูได้เช่น
แกจังไรถ่ายหาอยู่
มึงก็บอกแล้วว่ากูได้บ่เอาพลาดไหนมึงอยู่นะ พันจอยมึงเฮ้ยมึงกูบอกว่าเนี่ย
ไผ
เดี๋ยวน้ำคนก็ได้ใช้ไปดูไปก่อน
พันจอยก็พันอยู่
เออ ไปหาบนปั๊บ ไปไหนพอ เราข้าวเหนียว
ตัวบุวันมาป่ะ ตัวบุวันสำคัญมึงว่านป่ะ
ตอบที่มาหาของแม่หนึ่งเนาะ
กูก็บอกมึงแล้วมึงอย่าเปิดไฟกูว่าเปิดไฟ
เขาไปลงเปิดแฟลชตี
ถือคนนั้นแหละคนไปหาไฟ
หันมา
มันออกมาประมาณสิบประตูอยู่
นี่ฮะหันมาหาพอดำ
มาตัวเอง
พอไหมเดี๋ยวบ่